ข่าวด่วนครับทุกคน คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ส่งกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ วันนี้นะครับเราได้เห็นบรรยากาศครับที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้เข้าไปถ่ายทำ เอ็ม วี ครับ หลังจากนั้นครับคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เข้ามาให้กำลังใจน้องครับ โดยมีใจความสำคัญนะครับที่บอกว่าไม่ว่าหนูจะเจออะไรอยู่ พ่อส่งกำลังใจให้หนูเด้อนะครับ เป็นกำลังใจให้หนูนั่นเองครับทุกคน เรียกได้ว่าคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็เจอเรื่องราวแบบนี้มานะนะครับทุกคนเกี่ยวกับครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นทางของคุณแพรวพราวแสงทองนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ทางอะไรต่างๆ ณตอนนั้นครับทุกคนซึ่งเป็นข่าวที่โด่งดังมากๆผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็บอกว่าเออก็แอบคล้ายกันอยู่นะ ไม่ว่าน้องจะเจออะไรเนี่ยพ่อก็ขอส่งกำลังใจไปให้ แล้วก็อุ๋งอิ๋งเนี่ยเก่งอยู่แล้วแหละเก่งได้พ่อโจนะครับคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็บอกกับน้องไปแบบนั้นครับทุกคนเรียกได้ว่านะครับข่าวนี้ครับทุกคนก็ต้องถือว่าเป็นข่าวดังเลยทีเดียวเนาะเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องไม่เคยโพสต์อะไรแบบนี้เลย เรียกได้ว่าเขย่าวงการกันไปเลยครับสำหรับวันที่น้องโพสต์ไม่ว่าใครจะออกเพลงมาไม่ว่าใครจะทำคอนเทนต์ไหนเรียกได้ว่า drop ลงไปเลยครับเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็แม่หน่อยโพสต์ข้อความนั้นขึ้นมาครับทุกคนเรียกได้ว่ากลบกระแสทุกกระแสกันเลยทีเดียวเนาะปฏิเสธไม่ได้ที่วงอื่นหรือว่าศิลปินท่านอื่นเนี่ยจะรับทราบเรื่องเพราะว่าคนที่เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องเนี่ยเยอะมากๆและล้วนแล้วแต่เป็นศิลปินทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้เราได้เห็นนะมิตรภาพดีๆนะของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็น้องเพลงพิมรดาที่เข้ามาให้กำลังใจน้องเนี่ยโอ้โหน่ารักมากๆอุ๋งอิ๋งก็ก้มสวัสดีอย่างสวยงามนั่นเองครับทุกคนสำหรับบรรยากาศวันนี้นะครับต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยพร้อมครอบครัวนะครับไปกันหมดเลยนะครับวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น พ่อเอกนะครับแล้วก็พี่หมอนอิงวันนี้แม่หน่อยได้ไปไหมวันนี้ยังไม่เห็นแม่หน่อยเลยนะครับนะวันนี้นะครับเราได้เห็นบรรยากาศนะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปถ่ายทำ เอ็ม วี ครับวันนี้ก็แต่งตัวแบบว่าน่ารักมากๆมีภาพโพกผมเบาๆนะครับเนาะวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น บทเพลงที่รวบรวมเอาศิลปินดังนะครับรวบรวมเหล่าซุปตาหมอลำเนี่ยมารวมตัวกันเลยที่นี่นะครับทุกคนแล้วก็โมเมนต์ที่เราได้เห็นวันนี้นะครับทุกคนเราเป็นโมเมนต์ที่แบบ น่ารักอ่ะคุณบิ๊กก็น่ารักนะครับได้มาให้กำลังใจน้องด้วยแปลว่าก็ติดตามเรื่องราวของน้องอยู่นะครับทุกคนเนาะซึ่งต้องบอกว่าปฏิเสธไม่ได้เลยที่คนอื่นจะรับรู้เรื่องนี้เนาะเพราะว่าอย่างบอสโจเองก็ได้โพสต์นะครับให้กำลังใจน้องแล้วก็อย่างเสี่ยนนท์นะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆในวงการเนี่ยก็เข้าไปให้กำลังใจแล้วก็คนกดไลค์กดแชร์ในโพสต์ของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนวันนี้คือหลายเรื่องหลายราวมากๆครับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับทุกคนซึ่งต้องบอกได้ว่าอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับทุกคนก็ ปกติแล้วเนี่ย เราไม่ค่อยเห็นอุ๋งอิ๋งได้ไปรับงานกับกับแบบว่าวงแสงทองฟินแลนด์เนาะวันนี้เพิ่งเห็นครั้งแรกเลยที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปรับงานแล้วก็มีการแบบว่าถ่ายทำ เอ็ม วี ร่วมกันและก็ได้เห็นกันแล้วกับเพื่อนนั้นก็คือน้องเพลงพิมรดาไม่แน่ใจว่าเห็นกันครั้งแรกหรือเปล่า เขาติดตามกันทางโซเชียลหรือเปล่านะครับทุกคนวันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกนะที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยได้ไปเจอกับน้องเพลงพิมรดาครับก็น่ารักมากๆก็ยังเป็นเด็กกันอยู่เลยเนาะใสๆซื่อๆครับแล้วก็ก็มีแต่แบบว่าโอ้โหบางช่องเนี่ยก็ชอบเอาไปเปรียบเทียบกันในแอปพลิเคชัน TikTok ว่าน้องคนนั้นเสียงดีกว่าคนนี้เสียงดีกว่านะทุกคนซึ่งเนี่ยเห็นไหมครับพอเขามาเจอกันเขาก็รักกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็ช่องเนี้ยที่ชอบเอามาปั่นเนี่ยตอนนี้เหมือนโดนแบนแล้วนะแล้วเปลี่ยนชื่อช่องไปเรื่อยๆด้วยเปลี่ยนชื่อช่องแบบทุกคนนึกออกไหมเหมือนเหมือนซุกซุกตัวเองหนีอ่ะคือแบบเปลี่ยนชื่อช่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะครับทุกคนเพราะว่าเนื่องจากว่าโดนสแปมเยอะไงบางทีแบบว่าคนเห็นแล้วก็แบบหมั่นไส้ไงก็ไปกดสแปมไงสำหรับโพสต์ที่ชอบเอาเขาไปเปรียบเทียบกันเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยเราเห็นบรรยากาศแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับศิลปินรักใคร่กันดีนะครับแล้วก็เอาเรื่องราวของพ่อบิ๊กเนาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มานำเสนอครับทุกคนเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ เรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะเคลียร์กันไปแล้วจบกันไปแล้วอวสานกันไปแล้วนั่นเองครับทุกคนเนาะเรื่องต้นเหตุมายังไง ปลายเหตุเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็ใครที่เป็นฝ่ายผิดนะครับเขาก็ออกมาขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเรื่องนี้นะครับประเด็นก็จบไปนั่นเองขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาน้องแล้วกันเนาะเหมือนกับสายฝนเนาะที่ตกเฉพาะบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันที่เกิดเรื่องก่อนวันหลังวันที่เกิดเรื่องหนึ่งวันนะครับฝนตกที่บ้านน้องเนี่ย ตกเฉพาะจุดนั้นจุดเดียวเลยอุ้มอิ่มก็คือได้อ่านคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะครับเขาบอกว่าพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าขับรถผ่านก็เจอนะครับแล้วก็คนรถขนดินงงกันไปตามๆกันว่าทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้อะไรแบบนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่มหัศจรรย์เหมือนกันแล้วก็เป็นเรื่องราวดีๆครับทุกคนเหมือนกับเทวดามาชะล้างเนาะหลายคนก็บอกว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่มีบุญบารมีนะครับเทวดามองเห็นแล้วก็เบื้องบนมองเห็นก็เลยนำนำน้ำมนต์เนี่ยมาพรมให้ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็ว่ากันไปก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับแล้วแต่ความเชื่อใช้วิจารณญาณในแต่ละบุคคลก็แล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็ วันนี้เนี่ยเรื่องราวมันผ่านไปแล้วสิ่งสำคัญที่สุดที่ เอฟ ซี แฟนคลับจะให้ได้ก็คือให้กำลังใจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็น่ารักมากวันนี้เราเห็นบรรยากาศที่พ่อบิ๊กนะครับแสงทองฟินแลนด์เนี่ยได้มีการมาให้กำลังใจน้องด้วยนะครับก็คือน่ารักมากๆเลยนะน่ารักมากๆจริงๆแล้วก็เห็นทางคุณครูหมอนอิงก็ได้มีการแซวคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะบอกว่าอ่าเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะเออเพราะว่าคุณบิ๊กคุณบิ๊กเนี่ยก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกับว่าอ่าเรื่องที่ดินนี่แหละครับทุกคนเหมือนกับไปสร้างเลยเถิดที่ญาติแล้วญาติไม่ยอมญาติก็คือไปเอารางวัดมาทีนี้พอรางวัดมาเนี่ยมาวัดแล้วมันตรง มันตรงมันตรงที่เขาสร้างอ่ะคือคุณบิ๊กเป็นฝ่ายฝ่ายถูกกับคุณแพรวพราวเนี่ย ทางฝ่ายญาติก็ไม่ยอมว่า ไปจ้างรางวัดมาอะไรแบบนี้นะครับทุกคนซึ่งรางวัดไม่สามารถจ้างได้นะครับต้องบอกแบบนี้คือเขาหน่วยงานราชการที่เขาเป๊ะนะครับเขาก็จะมีหมุดของเขาเนาะรางวัดอะไรต่างๆครับทุกคนก็คือเรื่อง ค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันเลยแต่ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องก็ไม่ได้แบบว่ามีปากเสียงอะไรเนาะน้องไม่ได้มีปากเสียงอะไรแค่โพสต์บน Facebook เท่านั้นแต่ช่วงนั้นก็คือโอ้โหคุณแพรวพราวกับคุณบิ๊กก็คือ นะมีการแบบด่าทอกันเลยกับญาตินะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบคล้ายๆกันในอดีตนั่นเองครับทุกคนแล้วเรื่องราวทั้งสองเรื่องถือว่ามันผ่านไปแล้วเนาะทุกคนมันผ่านไปแล้วกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้มิมข่าวกระแสก็อยากเอาเรื่องราวดีๆที่คนในวงการเดียวกันเนาะมาให้กำลังใจน้องแล้วก็ทราบเรื่องที่มันเกิดขึ้นนั่นเองนะทุกคนแค่อยากเอาเรื่องราวจุดนี้มานำเสนอเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้เนาะมิมข่าวกระแสไม่มีอะไรมากครับทุกคนวันนี้ส่งกำลังใจไปให้ทางทีมงาน ถ่ายทำด้วยแล้วกัน เอ็ม วี เนาะต้องบอกว่าวันนี้ เขาถ่ายทำที่จังหวัดขอนแก่นทีแรกวันที่สิบหกใช่ไหมครับวันที่สิบหกเนี่ยที่ว่าจะถ่ายอยู่บุรีรัมย์เนาะได้เลื่อนนะครับได้เลื่อนมาเป็นถ่ายที่ขอนแก่นเนื่องจากว่าอ่าน้องเต้าหยองเอยอุ๋งอิงเอยสะดวกในที่นั้นก็เลยนัดมารวมตัวกันนั่นเองนะทุกคนสำหรับเราบรรดาซุปตาหมอลำทั้งหลายวันนี้เขามารวมตัวกันเลยนะโอเคนะขอให้เพลงนี้ปังปังดังๆเปรี้ยงๆนะครับทุกคนเนาะสำหรับเพลงใหม่ของพระเอกวัดศิวดลเอาบอแฟนสิเป็นไห้นะครับซึ่งบอกว่าเพลงนี้เนี่ยโอ้โหนะครับได้แบบว่าอ่า มารวมตัวกันเนี่ยคิดว่าเพลงนี้น่าจะติดในมาแรงแน่นอนติดหนึ่งในมาแรงแน่นอนนะครับสำหรับพระเอกวัดศิวดลซึ่งกระแสเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะปังอยู่แล้วนะพระเอกวัดนะครับตั้งแต่เพลงอ่าแชทน้องแชทน้องเนี่ยคือดังมากเหลือเกินขึ้นชาร์ตอันดับต้นๆนะครับของคนลูกทุ่งเลยก็ว่าได้นะครับขอเพลงนี้มีอุ๋งอิงมาเล่น เอ็ม วี ด้วยคิดว่าเพลงนี้ก็คือต้องติดหนึ่งในมาแรงแน่นอนน้องวิ่งผ่านฉากเดียวคนก็อยากเข้าไปดูแล้วนะครับนะโอเคนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ